เทคโนโลยี Calcium Pro-Absorption ทำให้ดูดซึมได้เยอะขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย Beyond แอล จี แคลเซียม สี่พัน นะครับผม ซึ่งมีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี Calcium Pro-Absorption ครับผม ก็จะมีเจ้าตัว Chicory Fiber นะครับ Chicory Fiber เนี่ยจะให้ไฟเบอร์อยู่ สอง ชนิด ก็คือ fructo oligofructose แล้วก็ตัวอินูลินครับผม ซึ่งตัว fructo oligofructose เนี่ยจะช่วยในส่วนของลำไส้ตอนต้น แล้วก็อินูลินเนี่ยก็จะช่วยในส่วนของลำไส้ตอนปลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ สอง อันเนี้ยทำงานร่วมกันนะครับ ก็จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ทั้งหมดทั้งส่วนต้นแล้วก็ส่วนปลายนะครับผม จากปกติเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถดูดซึมแคลเซียมได้น้อยมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่พอมีเทคโนโลยี Calcium Pro-Absorption เนี่ยก็จะทำให้ดูดซึมได้เยอะขึ้นนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย อ้าวทำไมเกิน หนึ่งร้อย ก็คือสามารถที่จะดูดซึมแคลเซียมจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปด้วยนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับผมยังผสมผสานกับเจ้าตัววิตามิน ดี สาม ครับผม เจ้าตัววิตามิน ดี สาม เนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าไปสู่ตัวกระดูกนะครับผมเพื่อจะทำให้กระดูกของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ